กูเห็น้วพี่น้องเลันนี้มาเห็นตึกจริงมาเห็นแล้วมาเนเนะจะได้ต่ำกับมือเอกเลยขอเคุณมากอยู่าจได้สักเท่านักบ่เหนอสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะเมื่อวานกลับมาเยี่ยมยามทางซนเผานึงพี่น้องเนาะกลับคือว่าซนเผาละซูพี่น้องเนาะจะเป็นละเทิงเนี่ยพี่น้องละเทิงละซูเนาะเพราะว่าเพิ่งจะคั้นว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นขาแต่พี่น้องคือว่า เป็นป well, right. ่าก so, <Okay. S 1> uh, ับส mm ิโบคอยหู้เรื่องเนาะแต่ตอนนี้ก็มาหอดหมู่บ้านเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ถือว่าไกล้ๆพอสมควรพี่น้องเนาะพาเอฟซีเพิ่นมาเยี่ยมมายามพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิพาลงไปพี่น้องเรอเบิ่งเราส้มวันที่เอาจะไปเป็นเวลากายไปไส้เดนต์ตัวก็เปลี่ยนน้ามเลยว่าสั้นพี่น้องเลยเจ้าสิเป็นจริงๆได้จ้าหักคำครับคู่สีหอดนะพี่น้องเลยบัหน้าเบิ่งบัหน้าเบิ่งจ้า คนที <glaube> ่ออกมาโมไลฉันราไม่คือเขาจะอะไรเจ้ามีสัญญาณบม่มีจุดดีแล้วเฮ้ยแล้วคือเจ้าหัวขาดเจ้าเาโทรหาคนน้ำหลงทางที่นนองเลยทางวันนี้เอาโบะบ๊เคยมาเนาะ กลับมาดีผ่าบนบรรยากาศคนห้วคือเจ้าเรากลับมาแบบนี้คือบมเห็นฝนตกบกำลังฝนตกเจ้าฝนตกแลนฝนตกเลนหัวยอดทุกวัหัวมันใหญ่เนาะกลับมาเดีผ่านบรรยากาศดินทั้งนี้สมบูรณ์ดีนะโอ้แท้ใช้การดินดแบบนี้จะเข้ามันได้เรื่องหรือปุ๊ฟัง มันสับพลังได้เรื่องกู้เนี่ต้นกล้วยเนาะต้นกล้วยงามดีต้นกล้วยเนาะอ่ก็รคัวเลยนี่กูกไว้รรมาซา็แต่มาอยู่ได้บอสาเภาสาเภาขามาอยู่พี่ซีอยู่ได้บรอเป่าเออขันขันเป็นวนเกียดไนะเป็นวนเกียมันมาอยู่ได้ไงผมไม่ได้เห็นด้วยเ็จเร็ดจังนะอยู่ได้บอส ม่นีเตตุนะไม่หานขาอย่างนี้แมใี่ปนม่ห่านขาเอย่างมัเอบมากเดี๋ยวนกันลังมันหวานนั่งนี่นเอกมนไม่น่แนนนมูลบ้านุนอาเอ็นบตรเขีนเนาหยตัวไแล้วเขาหายดูโานทาพทะบอรู้จ กบวิเชือลยังไงแนโดตุเออแมนไปสกีไม่หักหอกไลนี่ไปขึ่เห็นโดดนาะแมนตัวเมนโดตุต่ว่าโฮูย้าไปคือโบเห็นวะแมนโถตแต่ว่ามฮูลดล่าหรือเปล่าจะเห็นวะโบในบ้รีรมแหน่ไปรถแกนไปรถ โอ้ยหายหายสดใสดีอะให้ลันนำทางทำโดยคือซิมาหาฮอดแล้วะปะในน้องโอเคแสบายดีู่เจ้าขึ้นบ่์วิวขี่เล็กร้ายบวลายฮอแล้วโอ้โหโา้ชจอยบวมี่ใส่เห้นี่ไงไ่เจ้าขอลง บบาาทนนนีี้่กดัไปสาวพาวลงพาสาวพามาหาเนื้อคูมาเนี่ยพี่น้องเลยหอดหมู่บ้านเพิ่นแล้วพี่น้องเลยถือว่าไก่สุดยอดเลย

ต้อไปหาตัวข้าแม่หาเยแา้วหาเายหาแล้วพอแจ็คแล้วมาตอนหับแล้นอันหักอะรเยบบเป็น่วงสงิใจยากเป็นนอกภาษาไงภาษาลาวนี่ล

มาตามหาเนื้อคู่ <c oughs> ทั้งพอทั้งพอลุงนี่ก็มาตามหาเนื้อคู่พี่น้องไยพอลุ่งเพิ่นมาจากประเทศนอกไปแด้มาจากประเทศแคนาดาเนาะมาเยี่ยมยามคุณสาวชนเผพาละทึง<ด>พี่น้องไงก็ถือว่าไกลลีพี่นอ้องไยอยู่ทั้งไซแดนเวียดพี่แหละพี่น้องเองนะตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงทั้งเฮือนนอ้องเพิ่นแวเนาะทีว่าได้พา เอฟซีมาหาเพิ่นในมื้อน <lush> ี <ss> ้ก็ถือว่ามาถึงแนี่พี่น้องเนาะมาฮอดแล้วเนาะเป้าหมายที่ตั้งใจมาพี่น้องเอ้ยโดยก็สิได้กลับกล้องขึ้นไปทั้งเฮือนก่อนพี่น้องไก่ว่าแซเดนชุดเจ้าไก่ไปกับเกือบครึ่งนึงเลยจะไปครึ่งนึงละได้หมดครึ่งเศเดนแล้ได้หรือเปล่าไม่ได้ไปได้อีเลยไม่ต้องถ่ายดอกเลยอีกไปที่ป้านเพียวเนี่ยป้านมาส่งหรอ ไปน้าจ่อยเนี่ยนนนจอยเนี่ยวไปเวสุงกเนอะไปนกระไรบ่ได้ไปพ่ไปไปนกระไรไปไปไปสิงไงตัวมันัวนบุขามขามคิดนอนว่านอกไปน้ำกระไรไปรเจ้ากระไรไป่้า้องถามน้องน้องสิไปน้ำวนเนาะน้องมูไปกเอาไป้เลยน้องมีเต็ม เด็กคนที่อายเนาะที่อายใม่เพียรใช่ไหมก็ที่อายเป็นคนงามนั่งเผานั่งเผากับี้อายยายให้เชื่อมันแค่ก่อนเราก็ไม่ได้ป่านนี่ไปจ้าเพราะอันนี้แ่ะขันเวาได้แหละได้ท้ายคันเวาได้เลยกะมุดมือกะยุ่นี่ล่ะเออวอกอายกะ จับป้องซอกัแบบบุมีอย่างเลยนะเห็นวาได้ได้มุดใดวาได้เลยเมนเดเมื่อร้า้นเนแล้วบ่าเนีลว่าลาเขาได้หน่อยปะว่าว่ายังแกอบบว่าอแบบนึมันอนเน้แบบนี้แล้ววาลมลา่าาได้ลายหพี่น้องเอนะตอนนี้กลมาฮอดมาถึงทางเฮือนน่องเพื่้นเนาะ ที่ว่าได้พาเอฟซีมาหาเพิ่นในเมื่อนี่ก็ถือว่ามาถึงแนีพี่น้องเนาะมาฮอดแล้วเนาะเป้าหมายที่ตั้งแก่มาพี่น้องเลยอก็ถือว่าไกลพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นหม่บ้านเพิ่นพี่น้องเป็นหม่บ้านฮึกพี่น้องเนาะกัขึ้นกบเมืองเซปูนเนี่ยพี่น้องเลยกัอยู่ในแขงเดียวนี่เลยเนาะกัเป็นแขงสวรรค์น,นเขตทั้งเพิ่นนี่กาสซใกล้ไซแดนเวียดนามพี่น้องเลยติดกับไซแดน เวียดนามประมาณอีกสิบห้ากิโลกับหมู่บ้านเพิ่นเนะะาะกถ่าว่าออกไปทั้งชายแดนพุ่นเนาะกาสีทางกับสีสบายเน่ยพอวานี่ข้ามาหมู่บ้านน,น้อยๆนี่แหละพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเนาะกับสำหรับคลิปนี้กับสิป,ประมาณนี้เด้อพี่น้องเลยข่าวมาแล้วก็อย่าลืมเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทั้งสองอย่างทุกของมันนะเพื่อเป็นกําลังใจให้เนาะทีได้ทำคลิปต่อไปพี่น้องเลยโดยกับที่ได้ขอคำว่าสบายดี